นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ นอกจากเราจะดูแลเครื่องยนต์และภายนอกรถยนต์ให้ดีแล้ว ภายในห้องโดยสารเองก็ควรจะเอาใจใส่ไม่แพ้กัน เพราะหากปล่อยให้สกปรกมากๆ มันอาจจะส่งผลต่อสุขภาพของคุณ รวมไปถึงผู้โดยสารคนอื่นๆอีกด้วย ซึ่งจริงๆแล้ว การดูแลรักษาภายในห้องโดยสารนั้น ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยครับ เพียงแค่คุณหลีกเลี่ยงการเปิดกระจกขับรถบ่อยๆ และหลีกเลี่ยงการจอดรถตากแดดบ่อยๆ และอย่าทานอาหารในรถ และควรทำความสะอาดเป็นประจำ เท่านี้ก็ช่วยได้มากแล้วครับ แต่บางคนก็อาจจะคิดถึงร้านคาร์แคร์ เพราะมีบริการให้เลือกมากมาย แถมยังประหยัดเวลา และไม่ต้องทำเองให้เหนื่อย แต่บางอย่างนั้นมันอาจจะเกินความจำเป็นที่คุณต้องการ ทำให้เสียเงินเพิ่มเติมโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะบริเวณคอนโซลและเบาะหนัง ซึ่งในวันนี้ Car of No เรามีวิธีการดูแลรักษาคอนโซลและเบาะหนังแบบง่ายๆมาฝากกันครับ ขั้นตอนแรกเลย เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนนะครับ ก็คือ หนึ่ง ผ้าสะอาดหนึ่งผืน สอง ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและบำรุงรักษาเครื่องหนัง สาม ถังน้ำเปล่าสะอาดหนึ่งถัง สี่ ฟองน้ำ วิธีการทำความสะอาดคือ หนึ่ง นำผ้าแห้งไปเช็ดทำความสะอาดบริเวณคอนโซลและเบาะหนังให้ทั่วครับ สอง นำผ้าไปชุบน้ำเปล่า บิดให้หมาดๆ แล้วเช็ดซ้ำบริเวณคอนโซลและเบาะหนังให้ทั่วอีกครั้งหนึ่ง สาม เทผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดใส่ฟองน้ำ แค่พอประมาณพอนะครับ จากนั้นก็เช็ดให้ทั่วทั้งบริเวณคอนโซล แล้วก็เช็ดทั้งเบาะหน้า เบาะหลัง และก็แผงประตู เพียงแค่สามขั้นตอนง่ายๆเท่านั้น ภายในห้องโดยสารของคุณก็จะสะอาดเหมือนกับคุณเพิ่งซื้อรถใหม่มาเลย แถมยังใช้เวลาไม่นานอีกด้วยครับ และไม่ต้องออกแรงมากมายอะไรมาก ที่สำคัญไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายแพงๆ แค่เพียงการล้างรถให้สะอาดครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of No นำมาฝากกันในวันนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่